ปฏิบัติธรรมให้มีความสุขและจะมีความสุขกับการปฏิบัติธรรมในการบวชนี่ที่จะเป็นลูกของตถาคตนี่ อย่าให้มีความทุกข์ ถ้าบวชแล้วยังมีความกังวลยังมีความทุกข์อยู่ไม่ใช่ลูกของพระศาสดา การบวชต้องทำตัวทำตนให้เป็นสุขอยู่เสมอจึงจะเรียกว่าเป็นลูกของพระศาสดาแม้จะบวชใหม่ก้าวขาออกจากโบสถ์ในวันนั้น ก็ให้เป็นสุขหรือจะบวชตั้ง100 ปี100 พรรษา ก็จะมีความสุขกายสุขใจ คุณสมบัติของนักบวชนั่นคือหนึ่งไม่มีเครื่องกังวล ต้องไม่มีเครื่องกังวลใดๆใจตัวเองอย่ามีอย่าให้คนอื่นกังวลด้วยหรือติดค้างอันนั้นอันนี้อย่าให้มี หนึ่งไม่มีเครื่องกังวลเขาเรียกว่าปริโภทสองขันติอดทน คุณสมบัติของนักบวชถึงจะบวชตั้ง100 พรรษาแต่ถ้าขาดขันติขาดความอดทนปฏิบัติธรรมเป็น100 ปีถ้าคุณยังไม่มีน้ำอดน้ำทนขันติปรมังตโปติติขัง ก็ไม่ใช่ว่ามีคุณสมบัติของนักบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ประการที่สามต้องมีความเพียรไม่ย่อหย่อน ความเพียรนี่อย่าย่อหย่อน เพียรทางโลกก็สำเร็จทางโลกเพียรทางธรรมก็สำเร็จทางธรรมองค์พระศาสดามีธรรมสองอย่างที่ตรัสรู้หนึ่ง ไม่ยินดีพอใจในเฉพาะบุญกุศลที่มีอยู่ คือหาโอกาสสร้างขึ้นเรื่อยๆอันนี้ใช่เนาะเหมือนทางโลกเนาะพออยู่พอกินแล้วมีตังค์แล้วใช้ตังค์ก็หมดไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่ ไม่ยินดีพอใจในบุญที่มีอยู่เราให้ทานเรามีศรัทธารักษาศีลเราสวดมนต์ได้เรามาปฏิบัติธรรมทำให้ยิ่งขึ้น หนึ่งไม่ยินดีพอใจในบุญที่กุศลที่มีอยู่หาโอกาสทำยิ่งขึ้นสองมีความเพียรไม่ย่อหย่อน ข้อที่สองเนี่ยสำคัญ เมื่อมีความเพียรแล้วก็อย่าย่อหย่อน รักษามาตรฐานเอาไว้เพียรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทำสองอย่างนี้ทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าทั้งหลายก็เอามาประพฤติปฏิบัติได้โดยที่ไม่ยาก น้อมเข้ามาสู่ตนทางโลกทางธรรม